เสพติดอ่ะที่มันเป็นวงวงสีแดงๆคือเขาทำอะไร
ห้า
ห้ามเขาห้ามใช่ไหมคะเขาห้ามเราไป
ไปเกี่ยว
สูบ
ไปเกี่ยวกับยาเสพติด
อ่าห้ามข้องเกี่ยวกับยาเสพติดเลยมีวงวงสีแดงใช่ไหมคะทั้งวงที่คุณครูโชว์ให้ดูมีวงห้ามดื่มสุราห้ามสูบบุหรี่ใช่ไหม ห้ามอะไรอีกคะ
บุหรี่ไฟฟ้า
อ่าบุหรี่ไฟฟ้า
แล้วก็เหล้า
เหล้าและอะไรอีก
แล้วก็เบียร์
ค่ะนั่นแหละค่ะ
แล้วก็เข็มฉีดยา
เรารู้แล้วว่าถ้าเป็นสีแดงๆเนี่ยคือห้ามใช่ไหมคะ
ใช
อ่า
่
ดังนั้นแล้วเราควรหลีกเลี่ยงและไม่ข้องเกี่ยวและไม่เข้าใกล้หรือไม่เอาเข้าไปในสถานที่นั้นเข้าใจไหมคะ อ่ะวันนี้คุณครูมี เกมถอดรหัสให้เด็กๆดูซิว่า เด็กๆจะทำออกมาเป็นรูปอะไร นะ ให้มาบอกคุณครูว่ามันเป็นรูปอะไร นะคะอ่ะเลขหนึ่งสีอะไรคะ
สีแดง
เลขหนึ่งสีแดงใครมองเห็นเลขหนึ่งตรงนี้นี่ให้ระบายสีแดง ระบายยาวมาเลยไม่ต้องไประบายเลขอะไรคะนี่ เลขศูนย์เลขศูนย์ระบายไหมคะ
ไม่
ไม่เพราะเลขศูนย์ไม่มีสีใช่ไหมคะอ่ะเลขหนึ่งสีแดงเลขสองสีอะไร
สีดำ
อ่ะเลขสองสีดำนี่จะมีเลขสองตรงนี้ใช่ไหมคะ ให้ระบายสีอะไรคะ
ดำ
สีดำเลขสามสีอะไร
สีส้ม
สีน้ำตาล
สี
หรือสีส้มก็ได้ นะอ่ะสีน้ำตาลหรือสีส้มเอาน้ำตาลนะคะ
ครูระบายเลขให้หนู
อ่าระบายเลขสามมีนิดเดียวก็ระบายแค่ตามช่องของมันเข้าใจไหมคะ
คุณครูให้ระบายเลขสี่
เลขสี่สีอะไรคะ
สีเทา
สีเทา ระบายสีเทา สีอ่อนๆสีดำอ่อนๆอ่าสีดำก็ระบายเข้มๆอ่ะขั้นตอนแรกระบายเลขหนึ่งให้เสร็จก่อน
ขั้นตอนที่สอง
ขั้นตอนที่สองค่อยระบายเลขสองสีดำ
ขั้นตอนที่สาม
ขั้นตอนที่สามระบายเลขสามสีอะไรน้ำตาล
สีน้ำตาล
ขั้นตอนสุดท้ายระบายเลขสี่สีอะไรคะ
สีเทา
แล้วเราจะเห็นว่าเป็นรูปอะไรแล้วให้มาบอกคุณครู คุณครูจะสัมภาษณ์ รับทราบ
ทราบค่ะแล้วก็
ค่ะคุณครูจะสัมภาษณ์แต่ละคนว่า มันคือรูปอะไรกันเพราะว่าอันนี้เห็นรูปหรือยัง
ยา
เห็นรูปหรือยังคะ
ยาว
คุณครูก็เลยจะให้เล่นเกมทำใบงานดีไหมคะ ใครอยากทำอ่า
หนู ครูน่า
เมื่อวานนี้เราถอดรหัสทำเป็นรูปขวดอะไร
วัดเล่า
ขวดเหล้าหรือขวดเบียร์ดีไหมคะอันนั้น
ไม่ดี
ไม่ดีอ่า แล้วคราวนี้รอดูว่า
เกมมาสนุกอ่ะ
คุณครูจะให้ ทำถอดรหัสออกมาเป็นรูปอะไร และคุณครูจะมาอธิบายหลังจากนี้นะคะ รับทราบ
รับทราบค่ะ
ค่ะอ่ะเดี๋ยวครูจะให้จับมือกันเป็น
วงกลม
วงกลม อ่า อ่าเอาวงกลมใหญ่ก่อนเนาะทั้งหมดยืน
ขอ ครูขออนุญาตไปกินน้ำ
เชิญค่ะอาจับมือเป็นวงกลม จับมือเป็นวงกลม วงกลมใหญ่ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้คุณครูให้หนูเล่นเกมถอดรหัสในใบงาน ระบายสีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หนูระบายออกมาเป็นรูปอะไรคะ
ห้ามสูบบุหรี่ค่ะ
ห้ามสูบบุหรี่เพราะอะไรคะ
เพราะว่า ปอดจะดำค่ะ
ปอดมันจะดำใช่ไหมคะ
แล้วทำให้เกิดเป็นโรคมะเร็งได้
อ๋อ แล้วถ้าเราเจอป้ายแบบนี้ แปลว่าสถานที่นั้นให้ทำยังไง
ห้ามสูบค่ะ
ห้ามสูบค่ะ ที่โรงเรียนเรามีป้ายนี้ไหมคะ
มีค่ะ
แปลว่าโรงเรียนสูบบุหรี่ได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราเห็น ว่ามีคนสูบบุหรี่ในโรงเรียนแล้วมีป้ายนี้อยู่เราจะบอกว่ายังไงคะ
เราจะบอกว่าห้ามสูบนะคะ เพราะว่ามันมีป้ายอยู่ค่ะ เห็น เห็นป้ายไหมคะ
อ่า ดีมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ